สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีวันปีใหม่นะคะ ถึงแม้จะเลยปีใหม่มาสองสามวันเนาะ เรากลับมาพบกันในวิชาประวัติศาสตร์ค่ะ ช่วงนี้นะคะมีโควิดระบาด พอปิดตอนปีใหม่เราก็เลยต้องเป็นไงคะ ต้องหยุดเรียนอยู่บ้านเรียนออนไลน์กันก่อน วิชาประวัติศาสตร์ เราเรียนเอกลักษณ์ไทยมาหลายเรื่องแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารไทย ขนมไทย พระมหากษัตริย์ ซึ่งเราจะเรียนอาทิตย์นี้เรื่องศาสนา เราก็เรียนไปแล้วนะคะะเรื่องเงินตราแผนที่ครูสร้อยสอนเด็กๆไปแล้วสำหรับวันนี้นะคะครูสร้อยจะมาสอนเด็กๆเรียนวิชาประวัติศาสตร์ในเรื่อง พระมหากษัตริย์ไทยนั่นเองค่ะ เด็กๆรู้จักพระมหากษัตริย์ไทยไหมคะหรือที่เด็กๆคุ้นปากชอบเรียกว่าในหลวงนั่นเองค่ะในหลวงของเราเป็นรัชกาลที่สิบนะคะในปัจจุบันค่ะ เด็กๆจะเกิดในรัชกาลที่เก้ากับรัชกาลที่สิบเด็กๆก็จะรู้จักในหลวงและคุ้นเคยกับในหลวงทั้งสองพระองค์ค่ะไม่ว่าจะเป็นในหลวงรัชกาลที่เก้าหรือว่าในหลวงรัชกาลที่สิบค่ะ วันนี้ครูสร้อยจะพาเด็กๆไปเรียนรู้พระมหากษัตริย์ทั้งสิบพระองค์ของประเทศไทยค่ะเริ่มตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งเลยนะคะไปจนถึงรัชรัชกาลที่สิบค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เราขอเสนอ พระนามของพระมหากษัตริย์ไทย รัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่สิบแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ก่อนที่จะไปรับชมกัน ก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อ รัชกาลที่หนึ่ง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ใช้อักษรย่อว่า จปร ย่อมาจากมหาจักรีบรมนาถปรมราชาธิราช ทรงครองราชย์ ยี่สิบเจ็ด ปี รัชกาลที่สอง พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงใช้อักษรย่อว่า อปร ย่อมาจากมหาอิศรสุนทรปรมราชาธิราช ทรงครองราชย์ สิบห้า ปี รัชกาลที่สาม พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ใช้อักษรย่อว่า จปร ย่อมาจาก มหาเจษฎาบดินทร์ปรมราชาธิราช ทรงครองราชย์ ยี่สิบเจ็ด ปี รัชกาลที่สี่ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ใช้อักษรย่อว่า มปร ย่อมาจากมหามงกุฎปรมราชาธิราช ครองราชย์ สิบเจ็ด ปี รัชกาลที่ห้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ใช้อักษรย่อว่า จปร ย่อมาจาก มหาจุฬาลงกรณ์ปรมราชาธิราช ครองราชย์ สี่สิบสอง ปี รัชกาลที่หก พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ใช้อักษรย่อว่า วปร ย่อมาจาก มหาวชิราวุธ ปรมราชาธิราช ครองราชย์ สิบห้า ปี รัชกาลที่เจ็ด พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ใช้อักษรย่อว่า ปปร ย่อมาจาก มหาประชาธิปก ปรมราชาธิราช ครองราชย์ เก้า ปี รัชกาลที่แปด พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล ใช้อักษรย่อว่า อปร ย่อมาจาก มหาอนันทมหิดล ปรมราชาธิราช ครองราชย์ สิบสอง ปี รัชกาลที่เก้า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ใช้อักษรย่อว่า พปร ย่อมาจาก มหาภูมิพลอดุลยเดช ปรมราชาธิราช ครองราชย์ เจ็ดสิบ ปี รัชกาลที่สิบ รัชกาลปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพลราชวรางกูล กิติสิริวิบูลย์อดุลยเดช สยามินทราธิเบศรราชวโรดม บรมนาถบพิตร พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ใช้อักษรย่อว่า วปร ย่อมาจาก มหาวชิราลงกรณปรมราชาธิราช ครองราชย์ปัจจุบัน หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดผิดพลาดประการใด ก็ขอกราบขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ
ยังไงบ้างคะเด็กๆ ได้เรียนรู้กันไปแล้ว พอจะรู้จักพระมหากษัตริย์ไทยเพิ่มขึ้นไหมคะครูสร้อยเชื่อว่าเด็กๆจะยังจำชื่อทั้งสิบรัชกาลไม่ได้ แต่เด็กๆก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตาในหลวงรัชกาลของเราบ้างนะคะ สำหรับวันนี้ครูสร้อยฝากงานให้เด็กๆทำเป็นใบงานแผนที่ประเทศไทยค่ะ ให้เด็กๆระบายสีแผนที่ประเทศไทย โดยแบ่งออกเป็นภาคนะคะ ตามที่เราได้เรียนมาแล้ว เด็กคนไหนจะระบายสี่ภาคคือภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคใต้ ภาคอีสานก็ได้ หรือใครจะระบายภาคตะวันออกและภาคตะวันตกเพิ่มมาให้คุณครูก็ได้ค่ะ เราให้เด็กๆตอบคำถามในใบงานด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูสร้อยต้องขอลาไปก่อน พบกันวันที่สิบนะคะ มาเรียนออนไซต์ที่โรงเรียนค่ะ บ๊ายบาย